สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FernZii Channel นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ทำเลขออกมาแล้วนะคะทำมาเร็วกว่า หลายวันเลยเพื่อนๆจะได้เอาไว้เป็นตัวเลือกกันนะคะ ค่ะเฟิร์นก็ทำเลขของงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเฟิร์นทำออกมาได้ทั้งหมด สิบ คู่เหมือนเดิมเลย แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนว่าถ้ามีเลขอั้นให้ตัดเลขอั้นทิ้งไปเลยนะคะ แต่อยากจะบอกว่างวดที่แล้วอ่ะ สามแปดแปดสามอ่ะ คือทำไว้แต่ก็ไม่ได้เอาลงนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันคงจะไม่ออกมาอีก เพราะว่าถือว่ามันเป็นเลขซ้ำ แต่อยากบอกว่างวดที่แล้วอกเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะ ก็ลองลุ้นดูนะคะ สูตรนี้เฟิร์นทำขึ้นมาเองนะคะ อยากให้เพื่อนๆ ถ้าลงทุนก็อยากให้ซื้อทั้งหมดเลย แล้วก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็กลับหน้าแล้วก็กลับหลังด้วยนะคะ แต่ถ้ามีเลขอั้นให้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เลขของเฟิร์น เฟิร์นคิดว่าเลขอั้นไม่ค่อยออกอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูเลขกันเลยนะคะ มีทั้งหมดสิบคู่นะคะ เลขต่อไปนี้มี เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ ค่ะ มีแค่นี้เลย แต่ถือว่าเยอะนะคะ อยากจะบอกเพื่อนว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ ลงทุนน้อยๆ ลองเสี่ยงเสี่ยงดูนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสูตรของเฟิร์นเนี่ยถือว่าทำมาระยะหนึ่งแล้วถือว่าทำเข้าบ้างนะคะ แต่ก็ถ้าเรียกว่างวดติดต่อกันคือห้างวดทำห้างวดติดแล้วก็เว้นช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะไม่เข้าอยู่งวดหนึ่งแล้วถัดไปก็จะเข้าค่ะ แต่ตอนนี้ยังเข้าอยู่ทุกงวดนะคะ โอเคค่ะ ขอให้งวดนี้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ เล่นอย่างมีสตินะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ